เรื่องสำคัญที่สุดทำยังไงจะให้ประชาชนเนี่ยได้ดูแลสุขภาพของตนเองได้ คนที่เกี่ยวข้องกับงาน ปฐมภูมิหรือการดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นเนี่ย เราเองเนี่ยมีส่วนทำให้สุขภาพของประชาชนได้ดีเพียง 20% แต่ 70-80% เนี่ย ชุมชนหรือประชาชนเนี่ย เป็นผู้ทำทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานด้าน ปฐมภูมิจะต้องตระหนักถึงเสมอว่าเราจะต้องสร้างให้ประชาชนดูแลตนเองให้ได้ จะมีกระบวนการอย่างไรจัดบริการสุขภาพอย่างไร ให้ เอื้อต่อการดูแลประชาชนได้ง่ายขึ้นทำคนเดียวย่อมไม่ได้ ก็จะต้องมีการจัดระบบเครือข่ายนะครับ เพราะฉะนั้น ในหลักการของกระทรวงสุขก็เลยให้คนที่ทำงานอยู่หน่วยปฐมภูมิเนี่ย ทำอย่างไรจะให้เป็นผู้ที่สามารถสร้างเรียกว่าทีมดูแลครอบครัว ดูแลประชาชน
เราพยายามที่จะสร้างเครือข่ายของความสัมพันธ์นะระหว่าง เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตำบลอำเภอกับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอสม.ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประชาชนทุกคนนะครับซึ่ง ในปี 2558 นี้เนี่ยสิ่งที่เน้นย้ำนะในเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของการที่จะทำให้สุขภาพภาคประชาชนเนี่ยดีประชาชนเนี่ยจะต้องมีการรับรู้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะลงสู่ความใกล้ชิดของประชาชนมากที่สุดผมเองก็อยากที่จะเน้นย้ำนะในเรื่องของหมอครอบครัวเองก็ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะทำให้เมื่อประชาชนเจ็บป่วยเนี่ยเขาสามารถที่จะ รับรู้ได้นะครับว่า คนที่เขาจะปรึกษาเนี่ยใกล้ชิดคือใครแล้วก็คนที่อยู่ในรพสต.คนที่เป็นหมอประจำเนี่ยก็อยากที่ให้เน้นย้ำในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ
ในกระบวนการเยี่ยมสำรวจเสริมพลังระบบสุขภาพอำเภอ DHS ของเขตที่ 1 ของเรานะครับ ได้มีการพัฒนาผู้เยี่ยมสำรวจทั้งหมดเนี่ยจังหวัดละประมาณ 8-10 คน ก็ได้มีกระบวนการตั้งแต่การฝึกพื้นฐาน กระบวนการลงทดลองเยี่ยมในพื้นที่ทดลองเยี่ยมนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นการสรุปแนวคิดเพื่อออกสู่พื้นที่จริงในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งในเขตหนึ่งของพวกเราได้มีการลงเยี่ยมทั้งหมด 44 อำเภอใน 8 จังหวัด ซึ่งมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เราได้รับเสียงสะท้อนหลังจากที่ได้ลงไปเยี่ยมแล้ว จากทีมพื้นที่จากผู้เยี่ยมในทางที่ดี ส่วนใหญ่จะบอกว่าเราเป็นกัลยาณมิตรในการลงไปเยี่ยม และได้มีการพัฒนาทั้งพื้นที่และผู้ที่ลงไปเยี่ยมจริง ครับ บทเรียนที่สำคัญในปีต่อไป เราตั้งใจว่าเราจะ นำพาภาคส่วนราชการ ภาคส่วนอื่น เช่น อปท.
หรือว่าส่วนราชการส่วนอื่น หรือรวมทั้งประธานอสม.เข้ามาเป็นผู้ร่วมในการพัฒนาทีมเหล่านี้ด้วยนะครับ
สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือภาคประชาชน การสนับสนุนจากท้องถิ่นนี่เป็นสำคัญมาก อย่างในส่วนของอำเภอแม่พริกเองนั้น เราก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านนายอำเภอแม่พริก ซึ่งเป็นแกนนำซึ่งเป็นหัวหน้าหลักสำหรับการขับเคลื่อนของระบบสุขภาพอำเภอของแม่พริก แล้วผอ.รพ.สต.ทุกแห่งที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางภาคส่วนภาคีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น อสม ภาคประชาชน ชมรมผู้สูงอายุ จิตอาสา หรือทุกอย่าง ทุกภาคส่วนมีความสำคัญมากในการผลักดัน แล้วก็ขับเคลื่อนระบบสุขภาพของอำเภอ
นโยบายของรัฐบาลแล้วก็ของกระทรวงเน้นให้คนมาใช้บริการที่ปฐมภูมิมากขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญที่ปฐมภูมิต้องเตรียมรับคืออาจจะต้องกลับไปมองในพื้นที่เนาะเข้าใจว่าทุกที่มีสิ่งดีๆในพื้นที่นะครับ สามารถที่จะดึงสิ่งดีๆในพื้นที่ โดยเฉพาะภาคีเครือข่ายในพื้นที่นะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิได้มากขึ้น ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะสะท้อนเรื่องของการ มีส่วนร่วมในเรื่องของการใช้งบประมาณคนเงินของ ซึ่งจะช่วยให้การทำงานในระบบปฐมภูมิมีความสมบูรณ์และก็ต่อเนื่องมากขึ้นครับ
นี่เราก็ดึงภาคีมามีส่วนร่วมนักขึ้นทำให้งานของเราเนี่ยมีการแบ่งบทบาทหน้าที่กัน มันก็จะช่วยให้งานเนี่ยมีความสำเร็จนักขึ้น ลดความเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังลงนะเจ้าก็สามารถให้ อย่างเรื่องงบประมาณก็ได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่นในเรื่องของการบังคับใช้กฎต่างๆ ก็มีส่วนท้องที่มาช่วยเฮาตัวนะเจ้าในเรื่องของภาคีการดูแลการเยี่ยมบ้านก็มีอสม.ภาคีต่างๆ เช่น เพื่อนเยี่ยมเพื่อนอยากจะมามีส่วนบทบาทในการเยี่ยมบ้านให้เฮานะเจ้าเจ้าบ้านก็จะได้รับทราบถึงข้อมูลต่างๆในเรื่องของสุขภาพได้นักขึ้นนะเจ้า
ก็คงจะได้แนวคิดนะครับจากท่านผู้ตรวจนะครับได้มาปรับปรุงกับพื้นที่ตามบริบทของทั้งแห่งนะครับทั้ง8จังหวัดภาคเหนือนี่ก็คิดว่าทุกแห่งก็จะมีกลไกในการขับเคลื่อนที่ เป็นไปตามบริบทนะครับในการที่จะเชื่อมโยงร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งในระดับท้องถิ่นท้องที่ผู้นำแกนนำต่างๆนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มี เป็นถือว่าเป็นคีย์แมนสำคัญก็คือในระดับผู้บริหารระดับอำเภอนะครับซึ่งก็คือท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอจะเป็นตัวสำคัญที่จะช่วยในการขับเคลื่อนนะครับมีพลังอย่างสูงในการขับเคลื่อนเรื่องของ DHS-PCA เป็นอย่างดีนะครับ
ล้มลงกี่ครั้ง ช้ำมากี่หน เจ็บและทุกข์ทน อยู่กับการแพ้ ท่าทางอ่อนล้า หน้าตาอ่อนแอ แต่อย่ายอมแพ้ขอแค่มีกำลังใจ เมื่ออุปสรรคยังคอยอย่าปล่อยให้มันได้ใจ รวบรวมพลังเอาไว้แล้วก้าวไปอย่ากลัว อย่าบอกว่ายอมแพ้ถ้ายังมีลมหายใจ อย่าบอกว่าไม่ไหวถ้าเรายังมีความฝัน พลังแห่งชีวิตจะพาไปยังจุดหมายในสักวันความฝันของฉันต้องกลายเป็นความจริง พบความผิดหวัง ที่ทำเราท้อ แต่จะไม่รอ ให้มันทำร้ายแม้จะยากเย็น แม้ไกลจุดหมายแต่ว่าสุดท้ายเป็นยังไงต้องไปถึงมัน เมื่ออุปสรรคยังคอยอย่าปล่อยให้มันได้ใจ รวบรวมพลังเอาไว้แล้วก้าวไปอย่ากลัว อย่าบอกว่ายอมแพ้ถ้ายังมีลมหายใจ อย่าบอกว่าไม่ไหวถ้าเรายังมีความฝัน พลังแห่งชีวิตจะพาไปยังจุดหมายในสักวันความฝันของฉันต้องกลายเป็นความจริง
ในชุมชนของเราเนาะต้องมีความเข้มแข็งในเรื่องของการสร้างภาคีเครือข่าย แล้วก็กลุ่มทีมของเราเพื่อเป็นการระดมความคิดเนาะมันสมองและก็บุคลากรในพื้นที่ของเราที่เราทำจริงๆเพื่อสร้างอนาคตของชุมชนเราเพื่อเป็นชุมชนที่มีความร่วมมือและความเข้มแข็งของสังคม และก็เป็นทีมงานของสาธารณสุขที่เข้มแข็งในระดับของชุมชนและหมู่บ้านต่อไปครับผม
อุปสรรคยังคอย ได้ใจ รวบรวมพลังเอาไว้แล้วก้าวไปอย่ากลัว อย่าบอกว่ายอมแพ้ที่ยังมีลมหายใจ อย่าบอกว่าไม่ไหวถ้าเรายังมีความฝัน พลังแห่งชีวิตจะพาไปยังจุดหมายในสักวันความฝันของฉันต้องกลายเป็นความจริง อย่าบอกว่ายอมแพ้ถ้ายังมีลมหายใจ อย่าบอกว่าไม่ไหวถ้าเรายังมีความฝัน พลังแห่งชีวิตจะพาไปยังจุ หมายในสักวันความฝันของฉันต้องกลายเป็นความจริง
เรื่องราวทั้งหมดนี่เป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอดนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเองรวมถึงเครือข่ายต่างๆเองครับ ก็หลังจากนี้แนวทางของเขาก็คือว่ามีอย่างเดียวก็คือต้องสู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปปัจจัยเรื่องเหลือบากว่าแรงนะครับ